สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับมารายงานสถานการณ์ จากกรณีที่ฝนตกหนักเมื่อคืนก่อนนะครับที่เกิดเหตุการณ์ดินสไลด์ลงมาปิดทับเส้นทางรถไฟบริเวณปากอุโมงค์ขุนตาล แล้วก็เกิดเหตุน้ำกัดเซาะคันทางรถไฟ ระหว่างสถานีรถไฟแม่ตาลน้อยถึงสถานีรถไฟขุนตาลจำนวน สอง จุดด้วยกัน และจากสถานีรถไฟขุนตาลไปทางสถานีทาชมพูอีก หนึ่ง จุดนะครับ รวมทั้งสิ้น สาม จุด ล่าสุดนะครับการรถไฟแห่งประเทศไทยได้ทำการเข้าซ่อมแซมเร่งทำการกู้เส้นทางคืนตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ล่าสุดตอนนี้นะครับการรถไฟแห่งประเทศไทยประกาศเปิดเส้นทางรถไฟจากสถานีรถไฟกรุงเทพอภิวัตรจนถึงสถานีรถไฟเชียงใหม่ตลอดเส้นทาง ฉะนั้นนะครับท่านที่เดินทางโดยรถไฟเวลานี้นะครับตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นต้นไป การรถไฟประกาศเปิดเดินเส้นทางรถไฟตามปกตินะครับสำหรับท่านใดที่เดินทางโดยรถไฟนะครับสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์สายด่วนการรถไฟ หนึ่งหกเก้าศูนย์ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ